วันนี้จะผัด ผัดพริกแกง มือเดียวเหมือนเดิม พอผัดคล้ายๆกันเนาะสูตรใครสูตรมันเราก็ หวังทำคลิปอะเรา ก็จะทำคล้ายๆกันแหละเนาะ ก็ใส่เนี่ย ใส่ถั่วพู ยังไม่มีทุนซื้อขาตั้งกล้องดีๆเขาก็ใช้มือเดียวงี้ไปก่อนเนาะเอาธรรมชาติธรรมชาติไปก่อนเนาะ ถ้าทำกับข้าวอ่ะเน้นรสจัดอย่างเดียวเลย คือจัดคือไม่ใช่จัดหวานจัดเค็มหรือจัดเผ็ดนะคือรสจัดจ้านมันกลมกล่อม นะ จัดจัดจ้านมันกลมกล่อม ทุนน้อยก็ทำไปตามทุนน้อยไปก่อน เรามัน เก็บเท่ามือใหม่อะอย่างน้าถือว่าเก็บเท่ามือใหม่อะ อันนี้ใช้ความร้อนของไฟ มามาคลึง เนื้อหมูหมูก็ติดเป็น ติดมันเนาะ ในที่มันมีอะไรมากก็ ใส่น้ำไป แล้วก็เร่งไฟ ธรรมดาไฟก็จะ ริบหรี่ริบหรี่เงี้ยอันนี้ก็เร่ง พวกเตาดำจัด อย่าไปมองเนอะ ก็รอทุนเหมือนกัน รอทุนจากลูกพี่ก่อน พี่มาร์ค หรือที่เพื่อนเพื่อนเรียกพ่อใหญ่มาร์คแหละเนาะพ่อใหญ่มาร์คก็เห็นใจคอยบ้างเด้อ แต่ก็ทุนน้อยแต่อยากทำอะใจมันรัก แล้วแต่สไตล์ใครมันเนาะทำกับข้าว จริงๆว่าจะทำแกงนกพอดีตลาดนี่มัน นกมันแพง นกฝัก นกฝักนกกระทาแพง เน้นน้ำ นี่ใส่น้ำไม่ได้เยอะนะเป็นน่าจะเป็นออกแนวแบบขวิก ใส่หมูประมาณ สองขีด รวมแล้วน่าจะสองขีด แล้วก็ ใส่น้ำ คือเราต้องการดึงความเผ็ดร้อนออกมาก่อน เสร็จแล้วก็เติม เติมชอบใครชอบมันอันนี้ใส่ถ้วยไว้แล้ว กล่องสั่นนิดหน่อยเนอะ แล้วก็ใส่ผัก ทำกับข้าวนี่ชอบจริงๆเลย ตอนมีหนุ่มไปเที่ยวกับรุ่นพี่เขาไปอะไรไปเที่ยวกลางค่ำคืนเลยเขาก็ใช้เราจะไอ้สักไป เด็ด กระวานไอ้ไปตำกระวานไปหาเลี้ยวไปขุดเลี้ยวมาเอาแล้วก็ไหนเลี้ยวอ่ะเขาก็ที่ดูเราก็ไป ไอ้สักตำสิเอากระวานดีปีกระต่ายจามใส่เข้าไปเอาใช้อีก โอ้ยโทษทีใช้คำหยาบ แล้วก็ ร้อนเดือด นะทำกับข้าวมือคันนะคนเอาคนเอาปลาดุกปลาไหลเนี่ย แต่ปลาไหลน้ำเค็มนะทำให้เพื่อนๆกินได้แต่แต่ไม่กินเองนะปลาไหลน้ำเค็มมันจืด น้ำเค็มนี่โลนึงก็ เกือบสี่ร้อยนะแถวบ้านปลาไหลน้ำเค็มเขาว่าอร่อยเหลือเกินนะ แต่ทำให้เพื่อนกินได้แต่ตัวเองไม่กิน ไม่ได้ถืออะไรนะไม่ได้อะไร แต่ไม่กิน หมูผัด แกงใส่ยาปู แล้วก็เบาไฟ แล้วก็ชิม ทำเยอะอย่างนี้ต้องชิมไหมอ่ะอันนี้ทำเผื่อเช้า พอ